สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Furious Rides อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีหนึ่งในรถยนต์ เอส ยู วี ที่หลายคนรอคอยมากที่สุดในปีนี้มานำเสนอ รถที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำยุค ความทนทานและความประหยัดเชื้อเพลิงได้อย่างสมบูรณ์แบบ และนี่คือ Toyota RAV สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เอส ยู วี รุ่นยอดนิยมจาก Toyota ที่กลับมาพร้อมการออกแบบใหม่หมดจด ทั้งรูปลักษณ์ที่ดุดันขึ้นเทคโนโลยีที่ฉลาดขึ้นและระบบขับเคลื่อนที่ทรงพลังแต่รักโลก ขีดขีดขีด เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับ Toyota RAV สี่ สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้มีบุคลิกที่แข็งแรง ทันสมัยและสปอร์ตมากกว่าเดิม ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าใหม่ดีไซน์ทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเงาแบบพรีเมียม พร้อมโลโก้โตโยต้าสีฟ้าแบบไฮบริดตรงกลาง ไฟหน้าเปลี่ยนใหม่เป็นแบบ Full แอ แอด Matrix Headlamp ที่มีดีไซน์เรียวคมพร้อมไฟ Daytime Running Light ทรงเส้นเฉียง ให้ลุคดุดันและมีพลังเหมือนสายตาของสัตว์นักล่า กันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูบึกบึนยิ่งขึ้น พร้อมช่องรับอากาศและกรอบไฟตัดหมอกดีไซน์สปอร์ต ฝากระโปรงหน้ามีเส้นนูนข้างบนสองเส้นเพิ่มมิติความแข็งแรง ด้านข้างของตัวรถยังคงเน้นเส้นสายที่เฉียบและทรงพลัง ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบเก้า นิ้วสีเทาเมทัลลิกตัดขอบเงา ทำให้รูปลักษณ์โดยรวมดูเท่และมั่นคงบนท้องถนน ส่วนด้านท้ายของ RAV สี่ สองพันยี่สิบหก นั้นต้องบอกเลยว่าสวยเฉียบสุดๆ ไฟท้ายเลดทรงใหม่แนวยาวพร้อมแถบไฟเชื่อมต่อกลางฝาท้าย โลโก้โตโยต้าและสัญลักษณ์ไฮบริดถูกจัดวางอย่างลงตัว กันชนท้ายดีไซน์ใหม่เพิ่มความสปอร์ตด้วยดิฟฟิวเซอร์สีดำด้าน ในภาพรวมภายนอกของ Toyota RAV สี่ สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึก แข็งแรงแต่หรูหรา เหมาะทั้งกับการขับในเมืองและการผจญภัยนอกเมือง เป็น เอส ยู วี ที่ดูพร้อมไปทุกที่จริง ๆ ครับ ขีดขีดขีด มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ เมื่อเปิดประตูเข้าไปสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือ ความหรูแบบเรียบง่าย และเทคโนโลยีที่จัดเต็ม โตโยต้าใช้วัสดุคุณภาพสูงทั่วทั้งห้องโดยสาร เช่นหนังนุ่มพิเศษ Soft Touch Material บริเวณคอนโซลและประตู พร้อมการตกแต่งด้วยแถบสีเงินด้าน และไฟ ambient light ปรับสีได้ พวงมาลัยทรงใหม่หุ้มหนังแท้มีปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ครบ เช่นระบบนำทางเสียงโทรศัพท์และระบบช่วยขับ จอแสดงผลผู้ขับขี่เป็นแบบ Full Digital Display ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว แสดงข้อมูลครบทั้งความเร็วระดับพลังงานและโหมดการขับขี่ ตรงกลางคือจอสัมผัสแนวนอนขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย ระบบเสียงในรถจาก เจ บี แอล Premium Sound System ลำโพงทั้งหมด สิบ ตำแหน่งให้คุณภาพเสียงชัดและมีมิติสุดๆ ไม่ว่าจะเปิดเพลงหรือดูหนังในรถ เสียงกังวานรอบทิศทางจริงๆ เบาะนั่งของ RAV สี่ สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ให้กระชับและนุ่มขึ้น เบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศแอร์และอุ่นเบาะ ส่วนเบาะหลังพับได้แบบ หกสิบ ต่อ สี่สิบ เพิ่มพื้นที่เก็บของได้ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ลิตรเมื่อพับราบ หลังคาแบบ panoramic sunroof เปิดรับแสงธรรมชาติเต็มที่ ช่วยให้ภายในรถดูโปร่งและสว่างขึ้น ระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone แยกอุณหภูมิซ้ายขวา พร้อมช่องแอร์แถวหลังสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง โดยรวมแล้วภายในของ Toyota RAV สี่ สองพันยี่สิบหก สะดวกสบายหรูหราและเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเดินทางในเมืองหรือทางไกลครับ ขีดขีดขีด ต่อมาคือสมรรถนะและระบบขับเคลื่อน Toyota RAV สี่ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่แบบ Hybrid Generation ห้า เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมสูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า และแรงบิดกว่า สี่ร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที ที่เนียนและตอบสนองไว ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ เอฟ ดับเบิลยู ดี และ เอ ดับเบิลยู ดี Intelligent อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสี่ วินาที ถือว่าทำได้ดีมากสำหรับรถ เอส ยู วี ขนาดกลาง และถึงจะมีพละกำลังมากแต่ RAV สี่ ยังประหยัดน้ำมันสุดๆ ทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร หรือจะใช้ขับในโหมด อี วี อย่างเดียวในเมืองก็ได้ระยะทางประมาณ หกสิบ กิโลเมตร ระบบกันสะเทือนใหม่แบบ MacPherson Strut ด้านหน้าและ Double Wishbone ด้านหลัง ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้น ไม่ว่าจะเข้าโค้งหรือขับบนถนนขรุขระ รถก็ยังนิ่งและเกาะถนนได้ดี นอกจากนี้ยังมีระบบ Multi Terrain Select ให้เลือกโหมดขับขี่ตามสภาพถนนเช่น Mud Sand Snow และ Rock และที่ขาดไม่ได้เลยคือระบบความปลอดภัยระดับสูงจาก Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ประกอบด้วย ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Pre-Collision System ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control ระบบช่วยรักษาเลน Lane Tracing Assist ระบบเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Monitor กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบช่วยจอดอัตโนมัติและ